บิงบิง ทุกคนน้องบิงกลายเป็นงู งูตัว300เอาละครับ ไปกันต่อเลยครับ บิงบิงมันมีงูตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะแล้วบิงมีระเบิดปะ
ไม่มี
ถ้ากดระเบิดได้ไหมกดแล้วเป็นไง
มันจะต้องจ่าย
อ๋อจ่ายตังค์ อ๋องั้นไม่ต้องกดไม่ต้องกดงั้นเราไปดูเราไปแกล้งงูตัวนั้นกัน
ต้องแบบ ไม่ เราจะใส่
โอ๊ยแต่ตัวบิงก็ยังเล็กอยู่นะ
ไม่แต่ว่าหนูพลังเยอะแล้วนะ
เหรออุ้ยงูขึ้นภูเขาได้ บิงบิงพ่ออยากให้บิงไปอยู่ใกล้ๆไอ้ตัวขาวเมื่อกี้
ตัวเขาไม่แกมันจะกัดหนูนะ
กัดเหรอ
ใช่
งูฉกเลยเหรอโอ้โหตอนนี้เป็นงูอยู่ในอุโมงค์นะครับน้องบิงกำลังหาของกินนะครับน้องบิงก็เริ่มหิวแล้วนะครับน้องบิงจะไปหานกกิน มีนกให้กินไหมครับ
มีหนูนก
มีนกมีหนูมีปู
มี จิ้งจอกสุนัข
จิ้งจก จิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย
อุ้ย พ่อหนูกินตัวนั้นได้นะ
เออเราจะไปตามตัวนี้ครับเราจะกินแล้วนะครับงำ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 กินแล้ว
ง่ำง่ำ หนูฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้ว
ใช่เก่งมาก
หนูฆ่าได้2 ตัวแล้วเนี่ย
อ๋อก็หนูเริ่มตัวใหญ่แล้วไงเหมือนเกมงูเลยครับทุกคนแต่ว่า
เหมือนเกมพายุอ่ะ
ใช่แต่อันนี้มันเป็นแบบสามมิติ
พ่อรู้ไหมนี่คืออะไรสีฟ้า
สีฟ้าคือตัวหนู
ไม่สีฟ้าไม่แก้มันคือที่ป้องกัน
อ๋อเราโดนอะไรได้หมดใช่ไหมถ้าเราเป็นสีฟ้า
ใช่ อุ้ยมีตัว100
กินกิน
ไม่กินไม่ได้มัน
มันอยู่ข้างใต้บิงเข้าไปดูมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วกิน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 
ลง เข้าไปดูเข้าไปดูงำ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 
อุ้ยมันเหลือแต่หัวแล้วบิงกินอีกบิงกิน เอาละครับบิงตามนะครับบิงจะไปกินตัวนี้นะครับ อึ๊บอีกนิดเดียวครับโอ้โหบิงกด speed ได้ บิงกด speed อีก ปู ตุ๊ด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 โดนแน่โดนแน่โดนแน่
พ่อมันกินอันนี้ไปแล้ว
อุ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะ
เพราะว่ามันกิน
อ๋อมันเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
อ๋อบิงต้องรอให้มันเอ้ยกินปิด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  ปูอุ้ยโดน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  อู้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอู้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอู้ตุ๊ดตุ๊ด กินได้แล้ว
ตายแล้ว พ่อตัวหนึ่ง
ตัวจิ๋วตัวจิ๋วตัวหนึ่งตัวเพิ่งเกิดเพิ่งออกจากไข่
ตัวจิ๋ว
ปล่อยให้มันเดินทางไปก่อน โอ้ยกินได้ด้วย
หนูจะกินกบ
ไหน มาพ่อขอลองมั่ง
พ่อไม่เอา
พ่ออยากไปหาตัวนั้น
ไม่เอาเดี๋ยวเราจะตายเหมือนที่เรากินนะ
อ๋อ
โหพ่อหนูได้เยอะแล้ว
โหบิงตรงนี้ มีนกเยอะเลย
หนูชื่อว่า BLINK
อ้าวบิงติดหนึ่ง
BLINK
บิงขึ้นที่สี่ ไอตัวขาวมา
เฮ้ยตัวขาวมาก
เฮ้ยเฮ้ยบิงจะหนีได้ไหม เฮ้ย ทุกคน ทุกคนไอตัวขาวมันตามเรา ทุกคน บิงหนี ตัวขาวมันตามเรามา โอ้ยโน่ ไปบิงหนีไป ถ้าใครมาแกล้งเรานะเดี๋ยวเราจะจัดการเราจะเอาระเบิดเลย ไม่ตามนะมันไม่ตามเราแล้วเย้
ว้าว ว้าว
สายฟ้าบิง ต้องใช้สายฟ้าแล้ว
ไฟฟ้าคือเราจะวิ่งเร็ว
จัดการจัดการ
จัดการจัดการ ว้าว
อุ้ยบิงขึ้นที่3แล้วบิง
น้ำน้ำ
จัดการจัดการตัวนั้น
ไม่มันเป็นตัวที่มีเป็นราชาเลยนะ
อ๋อคือคนที่หนึ่งบิงไปจัดการตัวนี้
เราต้องรีบหนี
ของเราใหญ่กว่าเราใหญ่กว่าใช่จัดการ
จัดการได้เหรอ หนูไม่รู้
จัดการ เราใหญ่กว่า
มันติดอันดับ
เราใหญ่กว่าเห็นไหมล่ะ หางมันขาดเลย
เฮ้ยเราไปกัดตัวนั้นกันไหม
ได้ตัวนั้นได้
ตัวนั้นแค่170
70แต่เรามีตั้ง3แล้วอะ มันสปีดหนีเรา อุ้ยเอา2ตัวเลยบิง งำงำงำ
เฮ้ยหนูกินตัวนั้นได้
บิงบิงบิงเราเป็นมงกุฎเลยไหมล่ะเล่นให้เป็นมงกุฎเลยแป๊บเดียว
พ่อหนูจะโดนกัดพ่อหนูอยากออกแล้วหนูจะโดนกัดอีกแล้ว
บิงบิงอยู่ให้ได้ บิงหนีให้รอด รอดไหมบิง
น่าจะไม่รอดอ่ะ
รอดสิบิง
พ่อหนูไม่รอด
หนูตุยแล้วเหรอ
ไม่หนูเหลือแต่หัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครแกล้งหนูอ่ะ
ก็ไอตัวใหญ่สุดเลยอะตัวที่หนึ่งอะ
แล้วตอนนี้บิงเหลือแต่หัวแล้วเหรอ
ใช่พ่อมันหันกลับหลังแล้ว มันไปที่อื่นแล้วพ่อ หนูรอดได้หนูรอดชีวิตแล้ว
ไหนบิงเหลือแต่หัวจริงๆเหรอ
ไม่หนูหายแล้ว
จริงเหรอ
มันไม่ตามมาแล้ว
หนูก็ยังยาวเหมือนเดิมเหรอ
ใช่
อ๋อเวลาโดนกินอ่ะ ถ้าเรายังเหลือแต่หัวเราก็ยังไม่ตายใช่ไหม
ใช่ ถ้าเรากินหัวมันอะ เราจะตายหมดเลย พ่อเราอยู่ที่สอง
ใช่เดี๋ยวเราไปกินตัวใหญ่เลย ให้เราขึ้นที่หนึ่งก่อน
ถ้าพี่ใบมาเล่นด้วยอ่ะพี่ใบให้เรากินเลยเนาะ
ใช่
เหมือนหนูอ่ะหนูให้พี่ใบกิน พ่อ
จ้าลูก
มีตัว27มันอยู่ข้างล่าง เนี่ย27เองอ่ะ หนูจะลงไป
ลองมาดูเหรอ
ใช่ลงไปหามัน ว่าหนูจะทำการฆ่า
และตอนนี้นะครับน้องบิงกำลังจะใกล้จะขึ้นที่หนึ่งแล้วน้องบิงไปกินตัวนั้นเลย อ๋อมันเป็นเขียวอยู่ใช่ไหม เขียวกินได้ไหมกินได้เนี่ย แล้วบิงไม่กินตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่กว่านี้
อ๋อตัวขาวมา
ใช่ตัวขาวมันใหญ่กว่า
บิงมา บิงพ่อขอที่นึง บิงพ่อขอทีนึง งั้นให้พ่อเล่นแป๊บนึง
ถ้าหนูจะออก
พ่อบอกว่าเล่น iPad แป๊บเดียวไง
เดี๋ยวพ่อจัดการ
ก็เลิกเลยนะเนี่ย
ตัวขาวก่อน
ไอ้ไม่ได้แป๊บเดียวหรอกแม่
พ่อจัดการตัวนี้ก่อน
No no no
อันนี้เครื่องหนู
ประมาณแบบนี้ แม่ตีแบดกัน แม่ไปเล่นตีแบดข้างนอกกัน
พ่อฆ่าตัวนั้นไม่ได้ พ่อฆ่าไม่ได้ พ่อตายเลยนะ
มาสู้กัน
พ่อเนี่ยบอกแล้วตาย
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
บอกแล้ว หา พ่อแอบอ้างมังไงให้ยังไงไป
ให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
นะ